เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินนะครับเวลาเราไปเลือกซื้อคอนโดครับเขาก็จะบอกว่าคอนโดชั้นยิ่งสูงเนี่ยมันยิ่งดีมันจริงหรือเปล่าคอนโดชั้นสูงๆครับมันมีข้อเสียอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้พี่ว่าชวนคุยครับอันดับแรกเลยนะครับในตัวคอนโดชั้นสูงๆโดยเฉพาะยิ่งเนี่ยชั้นสูงสุดนะครับถ้าเกิดว่าตัวตึกนั้นเนี่ยมันไม่มีพวกพื้นที่ส่วนกลางอยู่ด้านบนนะครับจริงแล้วชั้นบนสุดพี่ไม่แนะนำให้ซื้อนะครับเพราะว่ามันมีความเสี่ยงครับต่อการรั่วซึมของน้ำนะครับหรือว่าแม้แต่ความร้อนนะครับที่ลงมาตรงหลังคาเองครับอาจจะทำให้ห้องเราเนี่ยร้อนได้ 2 ก็คือเรื่องราคานะครับแน่นอนอยู่แล้วครับคอนโดชั้นที่สูงกว่าเนี่ยมันแพงกว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ถ้าเกิดว่าเราจะซื้ออยู่เองคงไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะซื้อมาเพื่อปล่อยเช่าครับอาจจะต้องมาดูจริงๆนะครับว่าในคอนโดที่ชั้นที่มันสูงขึ้นนะครับราคาส่วนต่างที่เราจ่ายไปครับสุดท้ายแล้วเราจะได้ค่าเช่าเพิ่มตามนั้นจริงหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะปล่อยเช่าได้ง่ายกว่าแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูเรื่องต้นทุนด้วยเหมือนกันและ 3 ในเรื่องของทัศนียภาพนะครับอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับส่วนตัวเองครับรู้สึกว่าการที่เราอยู่ชั้นสูงจนเกินไปครับเวลามองลงมามันจะดูแบบโล่งๆมันจะไม่มีอะไรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นส่วนตัวแล้ววิจะเลือกตัวตึกเนี่ยที่มันอาจจะสูงกว่าบริเวณรอบๆนะครับประมาณสัก5 ชั้น 8 ชั้นไม่เกินนี้นะครับถ้าในบางครั้งเราเลือกสูงเกินไปครับวิวที่ได้มันก็จะไม่เห็นบรรยากาศเมืองไม่ได้เห็นบรรยากาศอะไรเลยอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวครับไปลองใช้กันดูครับ